สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษวันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับชาวราศีเมษที่เป็นโสดนะคะ มาดูกันว่าความรักของราศีเมษที่เป็นโสดจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยเหมือนเดิมค่ะ อย่าเอาไปตัดสินใจอะไรจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะ เพราะนี่เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้นอาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ หรือเรื่องราวอาจจะสลับกันนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเอาไปตัดสินใจอะไร แล้วก็ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ จิ๊บจะขึ้น ไลน์ แอดไว้สำหรับการติดต่อดูดวงส่วนตัวนะคะ ขอบคุณมากสำหรับคอมเมนต์ การกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe กดกระดิ่งนะคะ ที่เพิ่มขึ้นทุกวันเลย ขอบคุณมากๆนะคะ อ่า มาชาวราศีเมษที่เป็นทีมโสดอยู่แบบโสดๆมาเนี่ย มาดูกันว่าความรักของคุณในภาพรวมเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ชาวราศีเมษคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ไปจนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะคะ อ่า ภาพรวมก่อนเลยนะคะว่าความรักเป็นอย่างไรมีใครเข้ามาสร้างความสัมพันธ์ไหมกับชาวราศีเมษ ชาวราศีเมษนะคะ ช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่ามีคนที่เข้ามาในลักษณะที่พร้อมทุกอย่าง คุณรู้สึกว่าคุณถูกใจเขาทุกอย่าง เช่นหน้าที่การงานรูปร่างหน้าตาฐานะทางสังคม นิสัยใจคอทุกอย่างมันใช่สำหรับคุณไปหมดเลย คุณจะเจอคนลักษณะแบบนี้ และแถมคุณยังสนิทสนมกับเขามาก แม้จะไม่ใช่คู่ครองคนรัก แต่สนิทสนมกันเหมือนกับคนในครอบครัว เรียกได้ว่ารู้ใจกันเลยทีเดียว สนิทสนมกันมากแต่ กลับไม่ได้มีความสัมพันธ์ในเชิงลักษณะแฟนในตอนนี้นะคะ แต่เหมือนครอบครัวเดียวกันสนิทกันมากนะคะ แล้วก็มีการติดต่อกันอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าไม่ติดต่อบ่อยนะ คนคนนี้ที่เข้ามาในเดือนกันยายน หรือว่าคนที่ทำให้คุณมีความรู้สึกมากๆเนี่ย เขาติดต่อมาบ้าง ไพ่ใบนี้มันมันหมายถึงการติดต่อเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ได้คุยกันทุกวัน ไม่ได้คุยกันตลอดเวลา สามเวลาหลังอาหารอย่างนี้ไม่ใช่ เป็นแบบมีอะไรทีก็ติดต่อมา สักพักก็ติดต่อมา คือไม่เคยห่างหายไปไหน แต่ไม่ได้ติดต่อกันบ่อย แต่เขาเป็นคนที่สนิทกับเรามากที่สุด รู้นิสัยนิสัยใจคอกันจนเหมือนแบบ เหมือนกับคนในครอบครัวเดียวกัน และที่ที่สำคัญนะ เขาเป็นคนที่รู้สึกเรารู้สึกว่าเขาพร้อมทุกๆด้าน แล้วเรารู้สึก ชอบทุกอย่างในตัวเขาอะจากไพ่หนึ่งเหรียญที่บอกในตอนแรกนะคะ และที่สำคัญค่ะ ความสัมพันธ์ที่คบกันเนี่ยค่อนข้างเป็นไปในลักษณะที่ต่างคนต่างรู้หน้าที่ค่ะ เขามีงานเขาทำงาน คุณมีงานคุณทำงาน เวลามีปัญหาคุยกัน เวลามีอะไรคุยกัน คือเหมือนต่างคนต่างรู้หน้าที่ รู้ว่าตัวเองต้องทำอะไร ไม่ง้องแงง ไม่วัยรุ่น อะไรประมาณนี้ ลักษณะเดือนกันยายนจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะเป็นคนที่เข้ามาในชีวิตอยู่แล้วไม่ใช่คนใหม่แต่ว่าอาจจะทำให้คุณรู้สึกอะไรบางอย่างมากขึ้นในเดือนนี้นะคะแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขายังเป็นแบบหลวมๆอยู่นะคะก็คือยังต้องไปต่ออีกนานจนกว่ามันจะถึงจุดที่เรียกว่าแฟนหรือครอบครัวจริงๆเนี่ยเห็นไหมคะสองคนเดินเข้าไปในงานแต่งงานแต่มันยังไม่ถึงเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ค่อนข้างหลวมๆเป็นไปแบบกลางๆนะคะก็เรียกได้ว่ามีความสุขในแบบของตัวเองนะคะสำหรับชาวราศีเมษที่เป็นโสดงั้นมาดูกันค่ะว่าแล้วคนคนนั้นเขามีลักษณะเป็นอย่างไรเผื่อจะนึกออกนะว่าเป็นใคร คนคนนั้นนะคะตัวเขาได้ The Devil เลยไม่ต้องกลัวนะ The Devil แปลว่าเขามีปมีความปรารถนาในตัวคุณมากคนที่แบบมีมีความใคร่ซึ่งกันและกันนะอยากอยู่ใกล้ๆอยากกอดอยากดมกลิ่นเออเอามาอยากดมกลิ่นก็มาอยากดมกลิ่นอยากอยู่ใกล้ๆได้กลิ่นตัวแล้วมีความสุขอะไรแบบเนี้ยเขาปรารถนาในตัวคุณเขามีความใคร่ในตัวคุณเขาหลงไหลในตัวคุณเขามีลักษณะเป็นแบบนี้หรือตัวคุณเองอาจจะหลงไหลในตัวเขานะ The Devil สำหรับความรักไม่ได้น่ากลัวเสมอไปมันต้องอยู่ว่าไพ่ที่ประกอบกันมันเป็นไพ่ที่น่ากลัวหรือเปล่าในอย่างเงี้ยมันอยู่ในตัวตนของเขาแปลว่าเขามีความใคร่ความปรารถนาที่จะอยู่ใกล้ๆกับคุณอยากอยู่ใกล้ๆคุณอยู่อยากอุ้ยลิ้นพันกันอยากอยู่ใกล้ๆคุณนะคะแล้วเขาอาจจะเป็นชาวราศีมังกรก็เป็นไปได้หรือเขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับสีเทาๆหรือต้องคุกคุกคลีกับ สิ่งที่มันคาบลูกคาบดอกระหว่างระหว่างกฎหมายอย่างเช่นคนขายหวยเป็นไปได้นะ คนขายหวย คนค้าไม้อะไรอีกอะที่มันสีเทาๆนึกไม่ออกละเอออะไรประมาณนี้อ๋อคนดูแลกรมราชทัณฑ์ก็จะต้องอยู่กับสิ่งพวกนี้ตลอดอะไรแบบเนี้ยคนที่อาจจะเป็นงานพยาบาลแต่ว่าทำงานให้กับคนในนักโทษหรืออะไรเงี้ยอะไรที่เกี่ยวกับสีเทาๆนะคือต้องไปคลุกคลีกับสิ่งนั้นก็อาจจะเป็นอาชีพของเขาก็ได้นะคะหรือเขาอาจจะเป็นชาวราศีมังกรอย่างที่บอกไปและที่สำคัญค่ะเขาอาจจะเกิดวันจันทร์ก็เป็นไปได้และที่แน่ๆเขามีความสัมพันธ์กับคุณหรือพูดคุยกับคุณหรือสานความสัมพันธ์กับคุณโดยที่เป็นไปแบบลับๆไม่ได้เปิดเผยกับใครเขาคบกับคุณแบบลับๆ เขาไม่ได้บอกใครต่างคนต่างไม่ได้บอกใครค่ะมีความสัมพันธ์กันแบบรู้เรารู้กันแค่สองคนเท่านั้นคุยกันมาเรื่อยๆถูกใจกันมาเรื่อยๆแต่ยังไม่ได้ลงเอยกันอะไรแบบนี้และเขาอาจจะเกิดในวันจันทร์หรือเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบทำงานเบื้องหลังด้วยก็เป็นได้หรือเขาอาจจะชอบไสยศาสตร์เวทมนต์เป็นนักพยากรณ์หมอดูแบบนี้ก็ไพ่ไพ่แบบนี้เหมือนกันนะคะอ่ะความสัมพันธ์เป็นลักษณะประมาณนี้แต่ที่สำคัญค่ะลักษณะอีกอย่างก็คือต่างคนต่างมีทิฐิบางอย่างอยู่นะ ในความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคุณนะคะก็เลยทำให้ยังไม่ลงเอยกันยังไม่ยอมกันยังมีทิฐิยังมีข้อข้องใจกันอยู่ทั้งคู่นะคะแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคุณนะเป็นไปอย่างช้ามากๆความสัมพันธ์ระหว่างชาวราศีเมษกับคนคนนี้ช้ามากๆอาจจะรู้จักกันมานานแล้วไม่ความสัมพันธ์ไม่ขยับเลยแต่เรารู้สึกดีกับเขานะแต่ความสัมพันธ์ไม่ค่อยขยับเท่าไหร่แต่ว่าในเดือนนี้ในเดือนกันยายนน่ะเขาอาจจะเข้ามาขอโอกาสไพ่ใบนี้คุมเรื่องราวไว้ทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นเป็นไปได้สูงค่ะอาจจะมีการกลับมาขอโอกาสกันหรือคุณอาจจะให้โอกาสเขาหรือขอโอกาสเขาเองไม่แน่ว่าเป็นฝ่ายไหนแต่มันจะมีการพูดถึงการขอโอกาสกันขึ้นมาในเดือนนี้มากกว่า เดือนอื่นๆนะคะแต่ว่ายังไม่เปิดตัวอยู่ดีนะคะโอเคแต่มีความปรารถนาเนี่ยซึ่งกันและกันอย่างสูงนะความปรารถนาก็เป็นประตูแรกแห่งความรักนะถ้าไม่ปรารถนาในตัวซึ่งกันและกันมันจะรักกันได้ยังไงใช่ไหมโอเคแบบเดินเฉียดกันยังไม่รู้สึกเลยก็เป็นไปไม่ได้โอเคมาดูกันต่อนะคะว่าแล้วถ้าชาวราศีเมษไม่อยากโสดในเดือนกันยายนควรทำตัวอย่างไรนะคะ ชาวราศีเมษคะถ้าคุณไม่อยากโสดไพ่บอกว่าถ้าคุณเพียงแค่ตัดสินใจจริงจังและแน่วแน่และสร้างความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งคุณจะไม่โสดแล้วงานวิวาห์มันก็จะเข้ามาได้ง่ายๆเลย ใช้เวลาอีกนิดหน่อยอะไรประมาณนี้แปลว่าอะไรคะแปลว่าจริงๆชาวราศีเมษถ้าต้องการจะไม่โสดสามารถทำได้ทันที คือถ้าจะมีแฟนก็มีได้นะชาวราศีเมษบอกได้เลยตัวแม่อยู่นะคะแต่ว่าไพ่บทสรุปคือนางมีทิฐิค่ะไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคุณยังไม่ได้อยากมีคู่คุณยังต้องการใช้ชีวิตโสดอยู่คุณยังมีความสุขกับความโสดคุณยังต้องการทำอย่างอื่นอยู่และที่สำคัญคุณยังมีทิฐิบางอย่างการเด็ดเดี่ยวการไม่ยอมยังไม่ถึงเวลายังไม่ยอมยังยังไม่ใช่เวลานี้ยังไม่เจอคนที่ใช่ถ้ายังไม่อย่างนี้ฉันจะยังไม่อย่างนั้นอะไรประมาณนี้คือฉันก็โสดได้แบบมีความสุขนี่คือชาวราศีเมษที่เป็นโสดนะถ้าอยากมีแฟนมีได้เลยแฟนนะไม่ได้ไปแต่งงานนะมีได้เลยแต่ว่าคุณเองนั่นแหละรู้สึกว่ามันยังยังไม่ถึงจุดนั้นโอเคแล้วคนคนนั้นที่เข้ามาในเดือนกันยายนเขาชอบอะไรในตัวชาวราศีเมษนะคะไพ่บอกว่าเขาชอบนะที่คุณอยู่คนเดียวได้ยืนได้ด้วยตัวเองไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคุณยืนได้ด้วยตัวเองมีทางออกให้ตัวเองเสมอเหมือนทุกครั้งเวลาที่เหมือนกับ จะหาทางออกไม่เจอสุดท้ายคุณก็จะเจอแสงสว่างได้ด้วยตัวคุณเองรอดพ้นจากวิกฤตทุกอย่างได้ด้วยตัวเองนะคะและแถมที่สำคัญชาวราศีเมษเป็นคนที่โดดเด่นมากเวลาเดินไปไหน ชาวราศีเมษมีออร่า มีความโดดเด่นอยู่ในตัว และดูมีความสุขตลอดเวลา และที่สำคัญชาวราศีเมษไม่เคยยอมแพ้ค่ะ ชาวราศีเมษอยากได้อะไรต้องได้ เป็นคนสู้ เป็นคนอยากได้อะไรลงมือทำนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือเสน่ห์ของคุณนะคะ ดูแล้วเขาจะชอบความเป็นตัวตนของชาวราศีเมษทั่วๆไปเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เขารู้ว่าคุณเด็ดเดี่ยว ถ้าไม่ยอมก็คือไม่ยอม ถ้าตัดสินใจอะไรแล้วก็คือแบบนั้นนะคะ มีไพ่ The Justice ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีเมษเป็นแบบที่เป็นอยู่คนที่เข้ามาในเดือนกันยายนก็หลงจะแย่อยู่แล้ว เป็นตัวของตัวเองตามแบบฉบับของชาวราศีเมษนั่นเอง ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเลย เขาก็มาชอบเองนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นตัวของตัวคุณเอง คุณอาจจะรู้สึกว่ายังไม่อยากมีแฟน แค่มีคนที่สนิทและรู้ใจก็พอแล้วในเดือนนี้ และอาจจะมีการขอโอกาสคุยกันมากขึ้นกับคนคนนั้น แต่ความสัมพันธ์ยังไม่ได้ก้าวพัฒนาไปไหนนะคะ ในเดือนกันยายน อย่างไรก็ตามขอบคุณมากที่ดูมาจนถึงจบคลิป กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดให้จิ๊บด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ